สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้เนี่ยเอา เอ ผักแว่นแก้ว ได้ผักแว่นแก้วมากระถางหนึ่ง จะย้ายใส่ ซื้อกระถางลาซาด้ามา จะซื้อใส่กระถางเนี้ย ใส่กระถางนี้สองใบเนี่ย เนี่ย เอาผักแว่นแก้วใส่ เพราะผักแว่นแก้วเขาอยู่ในน้ำ คือ คือเอาน้ำใส่ไว้ มันเป็นกระถางแบบ ไม่ต้องรดน้ำ น้ำลอยมี มีสายอยู่เนี่ย เออ ไม่ต้องรดน้ำ ก็จะใส่ให้มันลอยอยู่ เอาผักแว่นแก้วใส่ เนี่ย สองกระถางเนี่ยจะย้าย ได้ผักแว่นแก้วมากระถางหนึ่ง ก็จะย้ายใส่ เดี๋ยว เลื่อนผักแว่นแก้วไปนู้นค่ะ เออ แล้วนี่ เดี๋ยวเอากระถางมาไว้อย่างนี้ เนี่ย ย่าก็ จะย้ายเนี่ย เยอะอยู่เนี่ย ย่าก็จะย้ายออกมันแน่นแล้ว ได้มากระถางหนึ่งมันแน่นแล้วเนี่ย ย้ายออกมาหน่อยหนึ่งผักแว่นแก้วเนี่ย ย่า ย่าจะย้ายออกมา ออกมาใส่กระถางเล็ก สองกระถาง อืม ผักแว่นแก้วนี่กินอร่อย เป็น เป็นยาบำรุงร่างกายด้วยนะเนี่ย โอ้ย จะเอาออกยังไง โอ้โห ราก พันกันอีลูกถูกหนิกเลยเว้ย พันกันมากมายเลยอะ อุ๊บ เอาเหอะเยอะอย่างเงี้ย คงจะไม่เป็นไรอะ เพราะเดี๋ยวรากก็ออก รากก็ออกนี่แหละ เอาละ ได้มาหนึ่ง มันออกตามข้อเนี่ย ผักแว่นแก้วเนี่ย เขาจะออกตาม ข้อไปทางไหนก็คือรากเขาก็จะออกไปตลอดเนี่ย รากออกทุก ทุกส่วน เนี่ย ใส่ไปเลย ย่าก็จะใส่ไปเลย ไม่ใส่ดิน ใส่แต่น้ำ ใส่แต่น้ำเลย เขาจะลอยอยู่ในน้ำ ผักแว่นแก้ว เขาจะลอยอยู่ในน้ำ เนี่ย อันนี้ อันนี้เนี่ย รากก็ออกทั้งนั้นเลย เนี่ย ยัดใส่เข้าไปในเนี้ย เดี๋ยว ให้ลอยอยู่ในน้ำ เพราะเดี๋ยวก็ก็เต็มไปเอง อืม กระถางจะเล็กไปซะแล้ว เฮ้ยดี กระถางเล็กไป มันมีดินอยู่หน่อยนึงเนาะ ดินไม่ได้แล้ว ดินไม่ได้ เนี่ย เอาใส่ไปเลยเนี่ย เอา เอาใส่ไปเลย เอาจิ้มน้ำพริกก็ได้ ผักแว่นแก้วเนี่ย อืม ย่าจะลองใส่ไปอย่างเงี้ย ให้เขาขดกันอยู่ในเนี้ย เดี๋ยวเอาน้ำใส่ให้มันเต็มอีกหน่อย แค่นี้เอง ย่าจะปลูกไว้อย่างเงี้ย ให้เขาจมอยู่ในเนี้ย ปลูกไว้อย่างเงี้ย ย่าจะทำแค่นี้เอง เดี๋ยวเอาอีกกระถางหนึ่ง อุ๊ย เอ๊ะ หลุด เนี่ย เอานี้ตั้งไว้นี่กัน อันนี้เอาอีกกระถางหนึ่ง เอาอีกกระถางหนึ่งกระถางหนึ่ง โอ้อันนี้ สายหลุดเนี่ย นี่นี่สายเขา เอาดินออกให้หมดเพราะเขาไม่ต้องการดินเท่าไหร่ เขาต้องการน้ำอย่างเดียวเว้น ไอ้ ผักแว่นแก้วเนี่ยเขาต้องการน้ำอย่างเดียว เนี่ย โหเนี่ยรากยาวเลยเนี่ย เนี่ยใส่ไปอย่างเงี้ยเลย เดี๋ยวรากเขาออกเองเนี่ย เดี๋ยวรากเขาออกแล้วเขาก็จะสวยงาม แบบเดิม เนี่ยให้รากเขาออกให้รากไปอยู่ในน้ำก็แล้วกัน อืม ฉีกมาเลย ฉีกมา มันจะได้ ได้เยอะๆอุด อีที่ก้านหลุดนี่เอาไว้จิ้มน้ำพริกอันนี้จะเอาไว้จิ้มน้ำพริก อันนี้ใส่ไปเลย ใส่ไปอย่างเงี้ยเอา เอารากจมไปในน้ำอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็คงเดี๋ยวเขาก็ไอเป็นขึ้นมาเอง เขา เขาปลูกง่าย เนี่ยลองดู ได้มากระถางก็เลยจะแบ่ง ให้มันให้มันไอ้นี่ เดี๋ยวก็เป็น ผักแว่นแก้วเนี่ย มีประโยชน์เยอะหลายอย่าง ผักแว่นแก้ว มันของโบราณ มีประโยชน์เยอะอยู่ ยาก็ ให้มันจมอันนี้กระถางนี่ก็ ใบละร้อยนะเนี่ยของซื้อ Lazada มาใบละร้อย ยาก็ มาปลูกพอมันงามแล้วมันก็จะสวยงาม มันก็จะดีมันก็จะสวย อันนี้ อันนี้มันก็อยู่ในนี้ให้มัน ให้มันเต็มในนี้เขาก็มีน้ำมาอย่างเดียวเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็งอกเต็มกระถางอีก เนี่ยแค่นี้เอาสามกระถางพอละ เนี่ยให้เขาอยู่ในน้ำอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาน้ำใส่ อันนี้ก็ให้เขาอยู่ในน้ำต้องเอาน้ำใส่ให้เต็ม เนี่ยได้สองกระถางแค่นี้ วันนี้ก็จะมานำเสนอปลูกผักแว่นแก้ว ปลูกผักแว่นแก้วให้ดู อันเนี้ย ใส่ซื้อกระถางมาใหม่ก็ลงจะปลูกผักแว่นแก้วให้ดูว่าผักแว่นแก้วใส่กระถางอย่างนี้แล้วพอพอเขาเขียวเขางาม มันก็จะสวยมันเป็นกระถางสวยอะ่ะ คือแพงด้วยนะเนี่ยกระถางละร้อยกระถางไม่ต้องรดน้ำใส่น้ำขังอยู่ในนี้เลยอันนี้ก็อีกใบหนึ่งเนี่ย ผักแว่นแก้ว วันนี้ก็มานำเสนอแค่ปลูกผักแว่นแก้วค่ะ พอได้ผักแว่นแก้วมาใหม่ก็เลยจะต้องกระถางก็ใหม่ ก็เลยจะ ก็เลยจะเอามาขยายพันธุ์ให้ได้ ให้ได้สามกระถางอันนี้จะวางไว้ในบ้านก็ได้ให้มัน ให้เขาสวยงามเนี่ย คิดว่าจะวางไว้ตามโต๊ะ เพื่อประดับ สวยงามหรือจะหรือจะตากแดดไว้ก็ได้ผักแว่นแก้วแล้วแต่ เนี่ย ก็คือมันได้หมด มันจิ้มน้ำพริก มันใบเหมือนใบบัวบกเลย เหมือนกันเลยเนี่ย ก็คงจะกินได้ กินได้แบบเป็นยาเหมือนกัน เนี่ย สวยเหมือนกัน อันนี้เป็นผักแว่นแก้วมันก็คือใบมันจะเป็นมันๆ เป็นเงางามสวย วันนี้ก็มานำเสนอแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะจ๊ะ